แชร์ข่าวเล่าเรื่อง สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนนะคะ พุธที่ 3 กรกฏาคม 2567 เราจะมาอัปเดตตารางการโอนเงินสำหรับกลุ่มเปราะบาง รับเงินเยียวยาประจำเดือนกรกฎาคม 2567 ในวันที่ 10 กรกฎาคมนี้นะคะ เตรียมเช็คเงินโอนเข้าบัญชีผู้มีสิทธิ์นะคะ ไม่ว่าจะเป็นเงินอุดหนุนบุตร เบี้ยยังชีพผู้สูงอายุ เบี้ยผู้พิการ ซึ่งจะได้รับกันคนละเท่าไหร่ กลุ่มละเท่าไหร่ มาอัปเดต พร้อมกันนี้นะคะ คลิปนี้จะแนะนำช่องทางตรวจสอบสถานะสิทธิ์การรับเงินที่นี่ และเช่นเคยนะคะ ก่อนไปรับชมรายละเอียดเพิ่มเติม ส่งกำลังใจให้แอดด้วยการกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม แชร์ข่าวเล่าเรื่องเพื่ออัปเดตข่าวสารใหม่ๆด้วยกันที่นี่ทุกวันนะคะ กลุ่มเปราะบางก็จะประกอบไปด้วย 3 กลุ่มนะคะ กลุ่มแรกก็จะเป็นเด็กแรกเกิดจนถึง 6 ขวบ ผู้สูงอายุและผู้พิการในเดือนกรกฎาคมนี้กรมบัญชีกลางพร้อมด้วยกระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์หรือพม.เตรียมโอนเงินช่วยเหลือเยียวยา ทั้งเงินอุดหนุนบุตรเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุ และเบี้ยผู้พิการ โอนเข้าบัญชี 10 กรกฎาคมนี้นะคะ อัปเดตปฏิทินการจ่ายเงินช่วยเหลือเยียวยา ประจำปีงบประมาณ 2567 นะคะ ในเดือนกรกฎาคมนี้โอนในวันพุธที่ 10 กรกฎาคม เดือนต่อไปสิงหาคมโอนในวันศุกร์ที่ 9 สิงหาคม และเดือนสุดท้ายของรอบปีงบประมาณ 67 นะคะ กันยายนโอนในวันอังคารที่ 10 กันยายน 2567 ทีนี้เราก็มาดูรายละเอียดของแต่ละกลุ่มกันนะคะ เงินอุดหนุนบุตร เด็กแรกเกิดจนถึงอายุ 6 ขวบ รับเงินอุดหนุนจำนวน 600 บาท เด็กที่เกิดเดือนกรกฎาคม 2561 จะหมดสิทธิ์รับเงินช่วยเหลือเยียวยา ส่วนเด็กที่เกิดสิงหาคม 2561 ก็จะได้รับเงินช่วยเหลือเยียวยาเป็นก้อนสุดท้ายหรือเดือนสุดท้าย เนื่องจากมีอายุครบ 6 ขวบตามเงื่อนไขแล้วนะคะ มาดูเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุ โดยการจ่ายเงินจะจ่ายแบบขั้นบันไดนะคะ ผู้สูงอายุ 60-69 ปี รับเบี้ยยังชีพจำนวน 600 บาท ผู้สูงอายุอายุ 70-79 ปี รับเบี้ยยังชีพจำนวน 700 บาท ผู้สูงอายุอายุ 80-89 ปี รับเบี้ยยังชีพจำนวน 800 บาท และผู้สูงอายุอายุ 90 ปีขึ้นไป รับเบี้ยยังชีพจำนวน 1,000 บาทนะคะ มาต่อกันที่กลุ่มสุดท้ายเบี้ยผู้พิการนะคะ ผู้พิการที่มีอายุ 18 ปีขึ้นไป รับเบี้ยยังชีพจำนวน 800 บาท ผู้พิการที่มีอายุต่ำกว่า 18 ปี รับเบี้ยยังชีพจำนวน 1,000 บาท สำหรับกลุ่มเปราะบางนะคะ สามารถตรวจสอบสถานะการโอนเงินช่วยเหลือเยียวยา ผ่านแอปพลิเคชันทางรัฐ หรือเงินเด็ก หรือผ่านบัญชีที่ได้แจ้งไว้ได้นะคะ โดยแอปพลิเคชันเงินเด็กสามารถดาวน์โหลดได้ทั้งระบบ iOS และ Android นะคะ เช่นเดียวกับแอปพลิเคชันทางรัฐ ก็สามารถดาวน์โหลดได้ทั้ง iOS และ Android ทั้งนี้นะคะ ภาครัฐแนะนำให้พี่น้องประชาชนทั่วไป หรือกลุ่มเปราะบางดาวน์โหลดแอปพลิเคชันทางรัฐ โดยขั้นตอนดาวน์โหลดก็ง่ายๆ ก็คือดาวน์โหลดแอปทางรัฐ จากนั้นลงทะเบียนและเข้าสู่แอปทางรัฐ และยืนยันตัวตน เลือกยืนยันตัวตนได้หลายช่องทางนะคะ เลือกหมวดที่ต้องการตรวจสอบข้อมูล หากต้องการตรวจสอบเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุ ให้คลิกที่สวัสดิการ หรือหากต้องการเช็คเบี้ยความพิการ หรือสิทธิ์ต่างๆ ของคนพิการก็สามารถคลิกที่ภาพคนพิการได้ เมื่อคลิกเข้าไปก็จะทราบประวัติในการรับสิทธิ์ รายละเอียดการรับสิทธิ์ พร้อมทั้งการแจ้งเตือนเกี่ยวกับสิทธิ์ของตนเองนะคะ อัปเดตสำหรับตารางการโอนเงินกลุ่มเปราะบางในเดือนกรกฏาคม 2567 นะคะ โดยจะโอนเข้าทั้ง 3 กลุ่มในวันที่ 10 กรกฎาคมนี้ อัปเดต 3 กรกฎาคม 2567